สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับวันนี้พบกันอีกครั้งครับในชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานเป็นชุดใหญ่ครับชุดนี้เป็นคำสั่งซื้อจากบจก.ลภัสเอนจิเนียริ่งครับอันนี้กำลัง test นะครับตัวนี้ test เสร็จก็ ส่งลูกค้าเลยนะครับ เป็นชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานครับกรองทรายขนาดใหญ่ครับตัวนี้36นิ้ว EMUC TMG 900 ครับปั๊มที่เราใช้ในรุ่นนี้ครับเป็นเอสป้าปั๊มครับไซริน S2 200 ครับ2แรงม้า flow rate สูงมากครับตัวนี้ ชุดนี้เป็นชุดน้ำแร่นะครับโอโซน UV เป็นชุดที่สามารถลดการใช้สารเคมีลงได้ถึง 80% ครับตัวนี้คุณภาพดีมากครับ จากตัวปั๊มกรองครับตัวนี้ก็เข้าสู่ถังกรองกรองเสร็จเรียบร้อยครับ ออกจากถังกรองเรามาเข้าที่ UV Generator 3 ตัวด้วยกันครับเป็น UV ชุดใหญ่ครับตัวนี้ของ EMUC เช่นเดียวกัน นะครับใช้ UV 3 ตัวด้วยกันนะครับตัวนี้เป็นตัวฆ่าเชื้อโรคครับหลังจากกรอง จาก UV เสร็จเรียบร้อยครับตัวถัดไปก็จะเป็นระบบน้ำแร่ครับน้ำแร่ตัวนี้คุณภาพดีมากครับ Mineral Eco Mineral Ionizer Salt Swim ครับตัวนี้น้ำแร่กำลังทำงานครับมี2ส่วนด้วยกันส่วนที่เป็น Oxidation และ Ionization ครับตัว ผลิตน้ำแร่แล้วก็ตัวผลิตตัวนี้สามารถ generate ครับตัวนี้ฝั่งของไทเทเนียมสามารถ generate ตัวที่เป็นออกซิเจนได้รวมไปถึงตัวคลอรีนแบบอ่อนๆครับนี่คือระบบน้ำแร่นะครับที่ใช้งานได้จริงและพิเศษสุดๆครับในชุดนี้ครับเรามีตัวโอโซน generator ครับกำลังการผลิตสูงฆ่าเชื้อโรคด้วย UV เสร็จแล้วมาทีด้วยระบบน้ำแร่และตัวสุดท้ายครับก่อนจ่ายเข้าไปในสระเป็นระบบโอโซน generator ครับเวลาใช้งานก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้ครับ ตั้ง timer ไปให้เรียบร้อยนะครับเปิดสวิตช์ on เรามาดูจุดจ่ายโอโซนกันครับนี่คือจุดจ่ายโอโซนนะครับ สายที่เราเลือกใช้เป็นตัวนี้เป็นสาย PVDF ครับเทฟลอนนะครับก่อนที่จะโดดเข้าไปในเส้นท่อครับมีตัวนี้จะเป็น check valve ครับ check valve ลม นะแล้วก็จ่ายทิศตัวนี้เข้าไปตัวนี้เป็นสเตนเลสครับ นี่คือตัวนี้จะเป็น injection ครับเป็น PVDF ครับเป็น inject ตัวโอโซนครับตัวนี้ทนการกัดกร่อนเป็นอย่างดีครับเพราะว่าแก๊สโอโซนเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคที่ รุนแรงรวดเร็วนะครับมากที่สุดครับ ระบบจ่ายจึงต้องเป็นระบบที่ปลอดภัยครับนี่คือชุดจ่ายโอโซนครับ จ่ายโอโซนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือท่อน้ำดีตัวสุดท้ายที่ไหลเข้าสระครับ เรากำลังทำการ test อยู่ทั้งระบบนะครับตัวนี้กำลัง test เสร็จก็เดี๋ยว นะครับเช็ค รอยรั่วต่างๆรวมไปถึงเช็คกระแสนะครับการตั้งเซตค่าปรับเซตค่าต่างๆให้เสร็จสมบูรณ์มากที่สุดครับก่อนที่จะยกขึ้นรถไปส่งลูกค้าอีกตัวหนึ่งถัดไปครับตัวนี้จะเป็นชุดเจ็ตสปานะครับก็เราก็จะต่อเป็นนะครับตัวนี้จะมี ball valve ทางด้านดูดไป นะครับตัวนี้แยกกัน แล้วก็จะมี check valve นะครับทางด้านจ่ายแล้วก็มี ball valve อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ ปั๊มกรองครับตัวนี้ทำงานตาม timer ครับปั๊มกรอง เวลาใช้งานจริงก็เปิด auto นะครับพูดถึงเวลาก็จะทำงานครับไฟตัว LED สีเขียวตัวนี้ติดครับ ตัวนี้ทำงานพร้อมกันกับตัวนะครับผลิตน้ำแร่นะครับรวมไปถึงโอโซนใช้นะครับ timer ตัวเดียวกันให้ทำงานพร้อมกันครับส่วนตัวปั๊มสปาครับ on off ครับต้องการเปิดสปาเมื่อไหร่ก็เปิดสวิตช์ตรงนี้เมื่อนั้นครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟสีเขียวสปายังไม่ติดครับนี่คือความสุดยอดใหม่ล่าสุดครับ ตัว จ่ายโอโซนกันนะครับโดยละเอียดอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นตัวจ่ายแก๊สโอโซนนะครับ ตัวนี้แก๊สโอโซน นะก็จะไหลเข้าตัวนี้โดยใช้หลักการของ นะครับเวนจูรี่แรงดูด vacuum จากตัวปั๊มนะครับตัวนี้เวลาต่อใช้งานครับตัวนี้เราถ้าเราต้องการให้มันเกิดการ vac ได้อย่างดีเราสามารถหรี่วาล์วตรงนี้นะครับได้นะครับนิดนึงนะครับมันก็จะเกิดแรงดูดได้มากขึ้นแต่ถ้าเราปิดวาล์วตัวนี้นะครับเต็มๆนะครับ flow rate ก็จะอั้นเพราะว่าตัวนี้ท่อเส้นนี้เป็นท่อเล็กนะครับเพราะนั้นให้หรี่วาล์วนิดนึงประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท่อนะครับกรณีที่น้ำมันสามารถไหลคืนย้อนคืนมาได้ที่ท่อนี้ครับ เราจะมีตัว ball valve ดักอยู่ข้างล่างนะครับเป็น ball valve 4 หูนะครับ ตัวนี้ปกติเราจะปิดไว้แบบนี้นะครับให้เรา manual drain นะครับเปิดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะครับ น้ำที่มันค้างอยู่ในท่อเส้นนี้มันก็จะไหลออกนะครับวาล์วตัวนี้นะครับข้างล่างนะครับคือท่อเส้นนี้นะนี่คือชุด drain นะครับน้ำของ ชุดจ่ายโอโซนตัวชุดนะครับ header ของทางด้านดูดครับเวลาเราใช้งานสูบจ่ายน้ำแบบ automatic นะครับเปิดเครื่องไว้ตลอดเนี่ยนะครับแน่นอนครับชุดที่มาจาก surge tank 3ถังเก็บน้ำนะครับตัวนี้ต้องเปิดไว้ตลอดเวลาครับตัวนี้เป็นตัวเปิด 100% ครับตัวนี้เวลาใช้งานนะครับปกติให้ปิดตัวหัวดูดตะกอนนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนท่อที่มาจากสะดือก็อาจจะรีนะครับไม่ได้เปิดเต็มนะครับ น้ำตัวหลักก็มาจากชุดนะครับ surge tank นะครับ ส่วนท่อตัวนี้เป็นท่อสำหรับน้ำประปานะครับ เราปกติเราจะปิดไว้นะครับ ใช้กรณีที่เราจะ service นะครับ เวลาที่เติมน้ำนะครับ run ระบบใหม่น้ำไม่เต็มตะกร้าปั๊มครับ ตัวนี้ให้เปิดตัวท่อประปานะครับ ให้น้ำไหลเข้าเต็มในท่อทางดูดครับ นี่คือหน้าที่ของท่อเมนประปาตัวนี้ เวลาเปิดกรองปกติให้ปิดไว้ครับ วาล์วของตัว เจ็ตสปาครับ ตัวนี้อยู่ในตำแหน่ง close นะครับ เวลาเปิดก็ให้อยู่นะครับ ตามแนวท่อครับ ให้ลูกศรตัวนี้อยู่ตามแนวท่อนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่ง่ายๆนะครับ ตามแนวท่อนะครับ แบบนี้คือตำแหน่งเปิดนะครับ เอาใหม่นะครับ ตัวนี้เปิดนะครับ อยู่ในแนวขวางแบบนี้นะครับ ดู เส้นท่อนะครับถ้า ปิดนะครับ เส้นท่อตัวนี้ก็จะปิดนะ นี่คืออยู่ในตำแหน่งสภาวะเปิดนะครับ สำหรับผมปรีชาในชุดนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ